ชาวราศีเมษนะฮะกับเรื่องของดวงชะตาครึ่งเดือนแรกของมีนานะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะแล้วก็เรื่องดีๆเรื่องเด่นๆอะไรเรื่องอะไรที่ต้องระมัดระวังเราได้เตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้านะครับเอาเรื่องแรกเลยนะครับเด่นๆครับคือเรื่องของงานนะฮะงานจะยุ่งงานจะชุกงานจะชุมงานจะมีกิจกรรมใหม่ๆมีงานแทรกงานด่วนงานพิเศษงานล่วงเวลาหรือบางคนอาจจะอดหลับอดนอนนะครับในเรื่องการคิดงานหรือว่าในเรื่องการทำงานในช่วงเวลาเหล่านี้ด้วยก็ได้นะครับในช่วงนี้นะครับมุมดาวเกี่ยวกับความขยันมันมีนะแต่ว่ามัน มันมีช็อตนะฮะหรือคือขยันเต็มที่เลยกะว่าวันนี้จะลุยนะครับทั้งคืนเลย ก็ลุยได้เกือบค่อนคืนแล้วอยู่ดีพอช็อตหรือว่าอยู่ดีสมองมันตื้อมันตันปึ้งช็อตเลยนะครับมันจะหายไปเลยเพราะฉะนั้นช่วงครึ่งเดือนนี้ที่ต้องระวังคือหนึ่งพักผ่อนให้พอให้เยอะนะฮะข้อสอง ใช้สายตาใช้สมองนะครับ ให้เบาลงนิดนึงเนื่องจากว่ามันเหมือนกับเครื่องรถยนต์ที่มันขับไม่หยุดนะฮะบางทีมันเครื่องมันช็อตนะครับหรือว่าหม้อน้ำมันร้อนได้ฉะนั้นช่วงนี้สิ่งที่ต้องเตือนคือหาเวลาพักผ่อนส่วนตัวบ้างแล้วก็เรื่องของการงานมีงานพิเศษนะครับเข้ามาเราก็เตรียมความพร้อมใครที่ทำงานประจำอยู่ ให้เตรียมความพร้อมรีบเร่งนะฮะให้มันจบให้ไวงานที่ทำอยู่งานประจำให้จบให้ไวกว่าปกติสมมติว่า ได้รับมอบหมายงานนะครับให้ทำงานให้เสร็จภายใน กลางเดือนนะฮะภายในวันที่สิบห้านะฮะแต่ว่าเราเผื่อไว้เลยนะเอาสักวันที่สิบหรือวันที่สิบสองนะครับให้จบพอนะครับเนื่องจากว่า มันจะสปีดเต็มที่นะครับแล้วพอถึงจุดวันที่สิบหรือที่สิบสองแล้วมี งานแทรกงานด่วนมันจะทำให้ เราเสียเวลานะครับกับการทำงานควบคู่หรืองานที่มันซ้อนกันสุดท้าย มันจะทำให้ งานมันลงตัวและเสร็จพอดีกลางเดือนพอดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เผื่อเวลางานหลักหรืองานประจำของเราแล้วก็รีบสปีดงานหลักงานประจำให้จบให้ไวนะครับก่อนเวลาให้ทันนะฮะนี่คือทางแก้นะ รวมไปถึงมีงานพิเศษเข้ามาบางทีอาจจะเป็น งานที่เราไม่เคยทำ หรือว่ามีคนชักชวนชักจูงหรือว่าให้ทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นดูยุ่งๆพอสมควรนะฮะใช้เวลากับ กับคนอื่นมามากพอสมควรของคนราศีเมษนะครับกับเพื่อนกับที่ทำงานกับคนที่เดือดร้อนกับคนรอบตัวหรือว่าคนในสังคมพอสมควรแล้วนะครับให้เวลากับตัวเองบ้างหรือว่าหาเวลาที่รีแลกซ์นะครับชาร์จแบตกับตัวเองบ้างนะผมว่าสำคัญกับชาวราศีเมษนะฮะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของการเงินหมุนเงินทันเวลานะครับใครที่อยู่ราศีนี้โดยทั่วไปก็หาเงินเก่งนะแต่ว่ามันใช้เงินไปกับ หนึ่งนะครับคนรอบตัวบางคนก็ มีเท่าไหร่ก็ให้บุพการีหรือบางคนมีเท่าไหร่ก็ให้แฟนบางคนมีเท่าไหร่ก็ให้ เรียกว่าให้สังคมนะครับหรือว่าช่วยเหลือใครนะครับคนราศีนี้ให้ใครกู้ยืมมักจะไม่ได้คืนเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ต้องมีคนมาขอความช่วยเหลือก็เตรียมความพร้อมนิดนึงว่าไอ้เงินส่วนนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้คืนหรือว่าคืนไม่ครบนะฮะเราก็จะได้เตรียม ปริมาณนะครับหรือว่าจำนวนที่มันเสียได้นะครับเอาไว้ก่อนแล้วก็เรื่องความรักนะครับมุมดาวในช่วงนี้นะฮะมีความรักที่เริ่มที่แบบสดใสขึ้นนะครับมันเสมือนกับแผ่นดินที่มันแห้งแล้งนะแล้วฝนมันตกนะครับชั่วค่ำคืนรุ่งเช้ามาดอกหญ้าเล็กๆน้อยๆนะครับมันแทงโผล่ขึ้นดินขึ้นมาหรือว่าเป็นยอดหญ้านะครับฉะนั้นมันมีมุมความรักคนโสดหรือว่า คนที่รู้สึกว่าเงาๆนะครับมันก็จะมีมุมความรักที่มันกุ๊กกิ๊กหรือว่ามีอะไรสดชื่นสดใสเข้ามาในช่วงนี้ได้บ้างนะครับก็โอเคฮะมันก็เป็นเป็นปกติแล้วก็เป็นสิ่งดีๆที่เข้ามานะรวมไปถึงคนที่มีคู่หรือว่ามีคนที่คนมีคนรักของเราอยู่แล้วนะฮะในช่วงนี้มุมดาวในเรื่องความรัก มีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะครับดาวความรักนะครับมันเป็นช่วงที่ มี หนึ่งนะครับไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้นสองอาจจะมีมุมที่คุยแล้วมีความสุขเพิ่มมากขึ้นสามอาจจะเป็นมุมที่มีการเริ่มต้นหรือว่าเริ่มทำอะไรร่วมกันนะครับใหม่หรือว่าจะเริ่มต้นสิ่งดีๆร่วมกันก็ยังได้นะครับสี่ใครที่มีลูกมีบุตรนะครับในช่วงนี้ลูกหรือว่าบุตรก็จะหนึ่งระวังป่วยก่อนนะก่อนที่จะบอกว่าเขาจะแสดงศักยภาพบางอย่างหรือพัฒนาการบางอย่างที่มันดีขึ้นมานะฮะยกตัวอย่างครับเขาอาจจะเรียนเก่งขึ้นหรือผลการเรียนอะไรดีนะครับแต่ว่ามันมีการปะทะคารมอะไรกับเราฉะนั้นมันจะ สอนแล้วไม่จำสอนแล้วดื้อสอนแล้วไม่ฟังอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่าเถียงอีกบางคนไม่เถียงแต่ไม่ทำก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะหงุดหงิดด้วยเรื่องจุกจิกของบุตรของลูกเราแต่ว่าด้วยศักยภาพตัวเขาเขาจะเด่นด้วยตัวเขาเองเขาสามารถที่จะหาวิธีที่จะ ทำให้เกิด ชื่อเสียงนะครับหรือว่าทำให้เขาผ่านพ้นวิกฤตด้วยตัวเขาเองได้นะครับแต่ช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดเขาดีนะส่วนใครที่ไม่มีบุตรไม่มีลูกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของหลานหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับในช่วงนี้ก็มี happy มีความสุขดีนะครับผมว่าที่ที่ต้องระวังคือเรื่องของอาการป่วยหรือบาดเจ็บมากกว่าหรือไม่ก็หายเออนี่น่าห่วงน่าน่ากลัวแล้วก็ดูแลใกล้ชิดนิดนึงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออาจจะไปสร้างอะไรที่มันเสียหายในบ้านในห้องเราอะไรพวกนี้นะครับเล่นโซนอะไรร่วงแตกอะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็เรื่องของความรักอีกประการนะครับสำหรับคนที่โสดนะครับหรือว่ากำลังจะมีคู่นะครับมันมีมุมดาวที่เกี่ยวข้องกับการปิดหรือซ่อนเร้นนะครับฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราถูกใจสบายใจหรือคุยอะไรกับใครนะครับแล้วรู้สึกว่าอยากให้พัฒนาการมันดีขึ้นนะฮะมันต้องเก็บเงียบมันต้องปิดนะครับมันต้องปิดข่าวแบบสนิทเลยนะครับเอาจริงๆคือแทบไม่ต้องบอกใครเลยนะฮะเนื่องจากว่าบางบางอย่างนะ คนชี้นำคนล่วงรู้คนแนะนำคนอะไรที่อยู่รอบตัวเราเขาหวังดีกับเรานะฮะหรือว่าเขาอาจจะมีมุมมองอะไรที่เอ่อเอ่ยอะไรออกมานะครับแล้วมันไม่ถูกใจหรืออีกอย่างนึงคือมันทำให้ เหมือนชักใบให้เรือเสียนะครับอาจจะสูญเสียคนที่เราชอบพอไปได้เลยก็มีเพราะฉะนั้นช่วงนี้ขอให้ปิดสนิทด้วยตัวเราเองก่อนนะครับด้วยศักยภาพและความคิดของคนราศีเมษมีความเป็นผู้ใหญ่สูงเรารู้เราคิดแล้วก็เราตัดสินใจด้วยตัวเราเองได้ บางอย่างคำชี้แนะชี้นำมันทำให้ใจเราแกว่งได้แล้วก็บางทีมันอาจจะทำให้เราตัดสินใจบางอย่างผิดพลาดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูเรื่องนี้นิดนึงครับเรื่องของการเรียนระยะนี้มุมดาวการเรียน ดีมากใครที่อยากจะเรียนรู้ร่วงรู้นะครับหรือว่ารอบรู้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยในช่วงนี้เหมาะสมกับการค้นคว้าหาความรู้เผลอๆกำลังจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับศาสตร์ใหม่ๆหรือว่า เรื่องที่เราอยากรู้นะครับมันจะรู้อะไรได้ลึกซึ้งขึ้นหรือว่ามีโอกาสที่จะเข้าไปมีประสบการณ์นะครับกับงานกับสิ่งที่เราเรียนได้ได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราอยากเรียนรู้เราอยากรับรู้หรืออยากล่วงรู้อะไรในช่วงนี้มันจะรู้ได้ด้วยตัวเราในการที่เราลงไปลุยเองนะฮะเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับมีอะไรบ้างนะเรื่องแรกครับ มีปัญหาเรื่องการปวดหัวนะครับปวดหัวตัวร้อนสองระวังภูมิแพ้หรือว่าเป็นหวัดนะครับสามนะครับมีเรื่องเจ็บตัวมีเหตุปัจจัยต่างๆให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะมันก็ต้อง save ตัวเองขึ้นมาด้วยครับเออมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องรถขึ้นมานะ รถกับบ้านนะครับอืมแล้วก็บุปการีนะครับหรือครอบครัวนะฮะเพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อมรถบ้านบุปการีนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งเอาไว้ล่วงหน้าด้วยเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนมันจะช็อตนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ควรจ่ายจ่ายอะไรที่ยังไม่ควรจ่ายหรือยังไม่รีบร้อนนะครับอย่าเพิ่งใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ save ตัวเองดีเตรียมเงินนะครับล่วงหน้าหรือว่าหาเงินบางส่วนล่วงหน้าไว้แล้วก็เก็บเงินเอาไว้บ้างนะครับหลายอย่างหลายส่วนบางทีอยู่ดีพรุ่งนี้เราช็อตป่วยไม่สบายไม่สามารถจะหาเงินได้สักเดือนสองเดือนเราจะทำอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงจากนี้ไปมีเงินเก็บเอาไว้บ้างนะครับแล้วก็โชคลาภนะครับมาจากไหนเนาะโอเคพื้นดวงโชคลาภนะครับยังเป็นเรื่องของ บางคนบัตรประชาชนนะฮะสองบางคนอาจจะเป็น หน้าหลังนะครับหลังบัตรเครดิตนะฮะหรือสามจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกสมุดบัญชีนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวดวงมันจะมีโชคลาภมันจะจิ้มโป๊ะเลือกเลขได้ถูกเองแต่ถ้าดวงไม่มีโชคลาภรู้แบบนี้บางทียังเลือกซื้อเลขมันสลับกันเลยมันก็จะไม่ถูกกันนะฮะไม่เป็นไรเอาตามสะดวกดีกว่าและอย่างน้อยมันก็มีบางทีโชคลาภมันไม่ได้มาด้วยเรื่องเงินนะโชคลาภมาด้วยเรื่องของงานนะครับโชคลาภมาด้วยเรื่องของแฟนโชคลาภมาด้วยความสัมพันธ์อันดีกับใครสักคนหนึ่งก็มีนะครับโอเคเลขมงคลนะครับสุดท้ายละเลขมงคลเลขเจ็ดเลขแปดเลขสามเลขสี่ครับเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลขหนึ่งนะฮะสีที่ถูกโฉลกครับมีสีฟ้าสีน้ำเงินสีชมพูสีเขียวครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีดำนะฮะวันที่ดีนะครับมีวันจันทร์นะครับวันพุธแล้วก็วันศุกร์ครับวันที่ติดขัดคือวันอังคารนะครับสุดท้ายครับทำบุญอะไรที่เราสบายกายสบายใจนะครับทำไปทำบุญลงศพทำบุญ ศาสนาทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือคนและทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายครับวันนี้ ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขนะครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ